เจ้าในช่วงบ่ายนี้นะเจ้าเขาจะมาเยี่ยมชมนะคะโบราณสถานแห่งตีหนึ่งของบ้านสันปนานะเจ้านี่จะเป็นที่ตั้งของหมู่แปดนะเจ้าก็คือวัดป่าแดงนะเจ้าเข้ามาด้วยกันเลยเจ้า
เดี๋ยวพ่อหลวงพาชมวัดป่าแดงหน่อยครับ จุดสำคัญต่างๆในวัด คืออย่างนี้
ไม่ไม่เข้า
ตัวตัวกู่เนี่ยที่ที่เรามาเจอพ่อหลวงทวินเป็นคนพาเข้ามาในพื้นที่ของเรา มาพาเข้ามาในพื้นที่ก็ปรากฏว่าตอนที่เราเข้ามาเจอ เราก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมแท่นแก้วคนเหนือเรียกแท่นแก้วแต่คนภาคกลางเราเรียกว่าฐานชุกชีก็คือแท่นที่วางแล้วก็จะมีพระพุทธรูปวางอยู่ข้างบนนั่นน่ะ ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ ก็เราก็ค้นคว้าอยู่ในงานวิจัยก็เจอว่า ตัวครูบาน้อยเจ้าอาวาสองค์ที่สามของวัดบุญหอมที่เราไปแอวมาเมื่อกี้เนี่ย ท่านทำบันทึกเอาไว้ ว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เคยพาพระกับเนนเข้ามายังป่าแห่งนี้ อันนี้คือพระพุทธรูปหินทราย พระพุทธรูปหินทรายอันนี้ถ้าเราจินตนาการตอนนี้ก็คือเศียรของท่านและนี่จะเป็นแขนเป็นแขนแล้วก็เป็นหน้าตักพระพุทธรูปหินทรายถ้าเป็นองค์ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยปีที่แล้ว คนพะเยาเอาหินทรายจากดอยด้วนมาสร้างพุทธรูปหินทรายยุคเดียวกับวัดติโลกอารามกลางกวานพะเยา ต่อมา ผ่านไปสองร้อยปีชาวบ้านอยากสร้างบ้างก็เลยใช้หินทรายแต่สร้างองค์เล็กกว่าเพราะฉะนั้นถ้าดูจากพุทธรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าอายุอยู่ที่ประมาณสามร้อยปี
เจ้าสำหรับอ่าตอนนี้เนาะเขาก็ได้ดูสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าโบราณสถานของวัดป่าแดงเสร็จแล้วนะเจ้า ต่อไปเขาจะย้ายไปบ้านปีแววนะเจ้าซึ่งเขาจะปาไปดูวิธีการทำกระเป๋าใส่กระดาษทิชชู่นะเจ้าเป็นของที่ระลึกของตำบลดอกคำใต้เจ้าไปแอ่วบ้านปีแววกันต่อเลยเจ้า